เราอยู่กันที่ S-Mart Anti-Aging and Wellness Center นะครับ อยู่ที่เกษตรนวมินทร์นะคือจริงๆเนี่ยเจ้าของก็เป็นเพื่อนบ้านผมเอง
ค่ะ
อยู่ในหมู่บ้านนะฮะ
อา
พี่เป้กับพี่มานะครับวันนี้เลยยืมห้องหรูครับนี่เอาไว้นอนนวดหน้านะ
ค่ะ ใช
แต่วัน่นี้เราไม่ได้มานวดหน้านะครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์นะฮะ สินค้าใหม่กันจะๆนะครับ นี่คือ Amado Face Night หก เอ็กซ์ Ceramide Recovery Brightening Sleeping Mask
ค่ะ
ชื่อยาวมาก อย่างที่บอกไปครับ คือก่อนนอนเนี่ยนะ เพียงแค่ทุกคนล้างหน้านะครับ ล้างเครื่องสำอางเสร็จ แล้วไม่ต้องทาอะไรก็ได้นะ
ค่ะ
ไม่ต้องทาอะไรเลย ลองแบบว่าเลิกทุกตัวก่อนเลยก็ได้
อืม
แล้วทาแค่ตัวนี้ชโลมทั้งหน้าไปนะครับ แล้วก็นอนไป หก ชั่วโมง แปด ชั่วโมง ตื่นเช้ามาครับ ลองพิสูจน์ตัวเองเอามือเนี่ยจับหน้าดูนะว่าชอบไหมว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมและพี่บีนะครับจะท้าพิสูจน์กันจะๆตรงนี้เลยคือเราจะทากันแล้วก็จับเวลากันไปเนี่ยนะฮะก็คือ
ค่ะ ใช่
หก ชั่วโมงเลยตอนนี้เที่ยงตรงนะ แต่ถ้า on air ตอนกลางคืนก็คือถือว่ามันก็ หก ชั่วโมงแล้วกันให้พี่บีครับสาธิตการทาชโลมฮะ
ค่ะ ได้เลยนี่อันนี้นะคะก็จะเป็นครีมแบบขาวๆแบบนี้เลยอืมหอมมากเลยนะคะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะบางคนบอกว่าโอ้โหมันจะแบบเหนียวหน้าหรือเปล่าแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้มีบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนจะเข้มข้นนะแต่ว่าเขาเกลี่ยง่ายมากเออแล้วก็หอมแล้วก็ซึมเข้าไปรู้สึกได้เลยถึงความแบบนุ่มของครีมแบบนี้เลยนะ
นี่ เออ อืมอืมอืม อ่า อืม ครับ อ้าวตาผมบ้าง <laughs> ขออนุญาตนะหน้าผมใหญ่กว่าพี่บีนะ
ค่ะ
ผมจ้วงอย่างนี้เลยนะ <laughs> ขอทั้งหน้าอย่างนี้เลยนะนี่ทาไปอย่างนี้เนี่ยเราผมมาร์กไปเลยอย่างนี้ไม่ต้องล้างออกนะฮะนี่เรียบร้อยพี่บีตรวจงานซิโอเคไหมของผม
ไม่ต้องล้าง ค่ะ โอ้โหวอกเลยค่ะตอนนี้ได้เลยค่ะ <laughs>
วอกเลยใช่ไหม นี่นะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับจับเวลานี้เที่ยงตรงพอดีนะครับเดี๋ยวเจอกันหกโมงเย็นนะครับอาทีมงานปิดไฟหน่อยครับปิดไฟฮะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เอ้าพี่เจ้าดีครับนี่จะบอกว่านี่คือคุณเจี๊ยบนะครับที่เป็น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เหมือนหัวใจของอามาโดเลยก็ได้เป็นคนที่พัฒนาสูตรตัวนี้มาด้วยนะเอาเครื่องเข้ามาเลยเอา
อา
อ่า
เครื่องเข้ามาเลยอ่า เอาละครับหลังทามาหกชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันด้วยเครื่องนี้นะครับว่าความชุ่มชื้นเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญพี่เจี๊ยบครับนี่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามนี่ดีไหมพี่เจี๊ยบ
ดีมาก
ดีเหรออ้าวโอ้
ดีค่ะดีค่ะ ส่วนใหญ่มันจะต้องมากกว่า ห้าสิบ อัพขึ้นไป
ถือว่าสอบผ่านนะเอาพี่บีช่วยลุ้นหน่อยนะเท่าไหร่ครับพี่บี
หกสิบสามค่ะ
หกสิบสามดีไหม
อืม เกณฑ์ดีค่ะ
เออจริงๆผมก็พอใจแล้วล่ะ
เกณฑ์ดีเลย
ภาพรวมผิวหน้าของคุณบีค่ะ แลดูชุ่มชื้นขึ้น
อ่าแล้วของผมอ่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ แลดูชุ่มชื้นขึ้นเหมือนกันอ่าแต่ถ้าสมม่ติเราใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ
นี
ผิวหน้าจะแลดูกระจ่างใสขึ้นเลยค่ะ
โอ้เอาวันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยนะครับอ้าวก่อนจะบอกโปรโมชั่นให้โทรกันนะครับถามคุณบีก่อนเลยความรู้สึกหลังใช้จริงๆเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ รู้สึกแบบว่านี่ผิวนุ่มชุ่มชื้นจับแก้มไปรู้สึกได้เลยนะว่าอุ้ยมันนุ่มๆจังเลยแบบนี้ค่ะ
ตัวนี้เราใส่หลักๆคือ หก เอ็กซ์ ceramide คือนวัตกรรม ceramide นะครับก็จะทำให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้นและดูชุ่มชื้นขึ้นนะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีในส่วนของวิตามิน บี สาม และไนอาซินาไมด์อีกใช้ต่อเนื่องอย่างเป็นประจำนะครับผิวน่าจะแลดูกระจ่างใสอีกนะครับ